สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาให้น้ำหอมนะจ๊ะ น้ำหอมแดงกำลังจะติดสปริงเกอร์ให้ นี่สปริงเกอร์ หอมแดงจ้า สวยมากเลยจ้ะ กำลัง กำลังให้น้ำเลยจ้า หอมพอให้น้ำแล้วจ้า มันกำลังจะลงหัว ใกล้จะลงหัวเราต้องให้น้ำบ่อยๆ ต้องมาให้น้ำ แฟนเป็นคนให้นะจ๊ะ ไม่ได้ลด ติดสปริงเกอร์ให้เลยจ้า ต้องติดสปริงเกอร์ให้ เพราะว่าหอมต้องการน้ำมากๆเลยจ้ะ ต้องติดสปริงเกอร์ ถ้าจะลดเอาก็ไม่ไม่แฉะถึงข้างล่างนะจ๊ะ เราต้องลดแฉะๆเพราะว่าเขากำลังจะลงหัว หอมแดงกำลังจะลงหัวแล้วจ้า จะขยับไปดูใกล้ๆหน่อย นี่ สวยไหมคะ นี่หอม หอมแดงจ้าหอมแดง ใกล้จะลงหัวแล้วจ้านี่ เริ่มสีมีสีแดงๆแล้วจ้า เริ่มมีสีแดงๆแล้ว ใกล้จะลงหัวแล้ว เราต้องเร่งน้ำค่ะ ต้องให้น้ำเยอะๆ วันเว้นวัน ต้องวันเว้นวัน สูงมากเลยจ้ะ งามด้วย งามแหละ ปีนี้เราปลูกห่างหน่อยนึง ครั้งที่แล้วเราปลูกทีหัวไม่ค่อยใหญ่ ตอนนี้เราปลูกห่างๆ เราจะได้หัวใหญ่ๆหน่อย คอยดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเราก็เร่งน้ำแล้วจ้า กำลังเร่งให้น้ำ ถ้าไม่ให้น้ำหัวนิดเดียว มันจะหัวนิดเดียวปีกายนี่ หัวนิดเดียวเอง มาปีนี้ก็เลยเร่งน้ำหน่อยนึง เร่งเร่งน้ำจ้า ขอบคุณนะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้า ขอบคุณจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า